สวยไหมคะ ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่อ่อมนะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอ๋อมก็มาอยู่ที่ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติจังหวัดนครนายกค่ะ และวันนี้อ๋อมก็ได้รับภารกิจนะคะ ให้มาตามหาสี่พอค่ะ สงสัยเหมือนอ๋อมไหมคะว่าสี่พอคืออะไรแล้วเราจะหาได้ที่ไหน ถ้าอยากรู้นะคะ เราไปหาคำตอบพร้อมกันเลยค่ะ พี่คะพี่คะขอโทษนะคะอ๋อมเนี่ยเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกเลยค่ะแล้วจะต้องมาตามหาสี่พอค่ะ ว่าแต่สี่พอคืออะไรคะพี่พอรู้ไหมคะ
ถ้าอยากรู้ว่าสี่พอคืออะไรนะครับ ต้องมาทำงานแลกกันหน่อยนะครับ
เฮ้ยทำงานเหรอคะงานอะไรอะคะพี่
อ่าอยากรู้ว่าทำงานอะไร ตามผมมาเลยครับ
ได้ค่ะ แต่ว่าพี่ชื่ออะไรนะคะ
พี่หนึ่งครับผมเป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่ครับ
พี่เจ้าหน้าที่เล่าให้ฟังว่า ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติแห่งนี้ เป็นที่ดินที่ใช้ทรัพย์สินส่วนพระองค์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในการซื้อ เพื่อใช้ที่ดินผืนนี้จำลองแนวพระราชดำริของพระองค์ท่าน เรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ ภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิชัยพัฒนา
ถึงแล้วครับนะเรื่องการเผาถ่านนั่นเองนะครับผม
ที่ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาตินี่คือทำไมจะต้องเผาถ่านกันด้วยล่ะคะ
อ๋อที่นี่เรามีต้นไม้เยอะนะครับเราแค่ตัดแต่งกิ่งไม้มาก็สามารถนำมาเผาเป็นถ่านได้แล้ว ก็เห็นผลไม้ที่มันเป็นถ่านไหมอ่ะน้องอ๋อมครับนี่คืออะไรครับผมเออ
อันนี้อ๋อมเดาเนาะมะกรูดไหมคะ
อ่าถูกต้องนะครับ นี่คือทุเรียน
คือผลไม้เราก็สามารถเอามาทำถ่านได้เลยเหรอคะ
สามารถเผาเป็นถ่านได้
โอ้เพิ่งรู้ค่ะ
นะฮะเอาไปประดับจัดเป็นเซตสวยๆนะครับผมดูดกลิ่นดูดความชื้นกลิ่นอับในห้องเราได้ถ่านพวกนี้เราจะไปใช้หุงต้ม
ค่ะ
นะครับหรือเอาไปปิ้งย่างก็ได้น้องอ๋อมชอบกินปิ้งย่างไหม
ชอบค่ะ ชอบมากค่ะ
โอ้โหถ่านพวกนี้จะไม่มีควันเลย
งั้นอ๋อมขอเอากลับบ้านเลยนะคะ
โอ้นะฮะต้องมาทำกันแลกกันก่อนแล้วครับทั้งนั้นนะ การเผาถ่านนี้เขาเรียกว่าเป็นแบบเตาอบแล้วกันอบให้มันกลายเป็นถ่านเราใช้ความร้อนเข้าไปอบ
โอเคค่ะ พี่เราจะต้องทำยังไงอะคะวันนี้มาทำงานและเราจะเผาถ่านอย่างจริงจังเลือกไม้ยังไงอะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะเลือกไม้เลือกท่อนที่เล็กที่สุดเอาไว้ข้างล่างมาเลยเอามาเลยนะครับผม
อ่ะนี่ค่ะแล้วทำไงคะ
อ้าวเรียงลงไปเลยครับก้มลงไปเราก็จะมาใส่เชื้อเพลิงเข้าไป
แล้วอย่างนี้เรารอนานไหมคะเนี่ย
เราจะรอหนึ่งวันเต็มๆเพื่อได้ถ่านออกมานะครับ
งั้นวันนี้ผมคงยังไม่ได้แน่ๆเลยถ้าอย่างนั้นเราไปฐานอื่นกันต่อก่อนไหมคะ
เดี๋ยวจะกลายเป็นคนไม่เอาถ่าน
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่หนึ่ง
อ่ะอยู่ที่ฐานปุ๋ยนั่นเองนะครับผม
ปุ๋ยคือทำยากไหมคะ เอาอะไรมาทำบ้างคะ
หนึ่งคือเราต้องมีวัตถุดิบก่อนวันนี้ก็คือ
กล้วย น้ำตาลค่ะ
ถูกต่อไปในถังนี้คือนะ
น้ำเปล่าค่ะ
แค่นี้แหละครับผม
เอาแบบเล็กๆเลยเหรอคะ
เอาแบบเล็กๆพอสมควรนะ
ทำไมเราต้องหั่นแบบเล็กๆล่ะคะ
ไม่เอาเลือด มันจะได้ย่อยง่ายขึ้นน้ำตาลที่ใส่ลงไปนี่เป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์นะครับผมเพราะเราจะเลี้ยงจุลินทรีย์
อ๋อปุ๋ยนั่นเอ
อ่าแล้วจุลินทรีย์เนี่ยก็จะไปย่อยสลายซากพืชซากสัตว์อินทรีย์วัตถุให้กลายเป็นปุ๋ยให้กับ
ง
พืชและก็ผักของเรานั่นเองเราต้องมาเลี้ยงเขาก่อนโดยการทำน้ำหมักนั่นเอง ขั้นตอนสุดท้ายคือการ ปิดฝา เราจะหมักไว้สามเดือนแล้วเราค่อยกลับมาดูเศษอาหารที่เรากินเหลือเนี่ยสามารถนำมาทำน้ำหมักได้เลยนะครับผม
พี่คะเราจะไปที่ไหนต่อกันคะ
อ่ะวันนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนะครับทั้งหมดสี่ภาคด้วยกัน
เดี๋ยวเราต้องเดินทางใช่ไหมคะ ไปเก็บกระเป๋าแป๊บหนึ่งค่ะ
โอ้ไม่ต้อง
อ่ะไม่ไปเหรอคะ
อยู่ที่นี่นี่แหละแบ่งออกเป็นสี่ภาคด้วยกันนะครับผมมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเดี๋ยวเราจะไปดูว่าแต่ละภาคเนี่ยบรรจุแนวคิดและทฤษฎีของในหลวงรัชกาลที่เก้าไว้มีอะไรบ้าง อ่ะจุดนี้นะครับจะเป็นภาคเหนือแสดงแนวคิดในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเรื่องของป่านั่นเองนะครับผมอย่างแรกคือป่าเปียกป้องกันไฟเป็นพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้าเรื่องของการป้องกันไฟป่าพระองค์ท่านบอกว่าวิธีป้องกันไฟป่าที่ดีที่สุดก็คือให้ป่าป้องกันตัวเองโดยการปลูกต้นกล้วยเป็นพื้นที่อวบน้ำเรื่องที่สองนะครับจะเป็นเรื่องของการปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับผม
ค่ะ ตอนนี้นี่เราอยู่ที่ไหนกันแล้วคะพี่หนึ่ง
เราอยู่ที่ภาคกลางครับผมอ่าบรรจุแนวคิดของพระองค์ท่านคือเรื่อง เกษตรทฤษฎีใหม่ผลไม้ที่นี่เนี่ยนะครับสามารถเด็ดชิมได้เลยเพราะเราไม่ใส่สารเคมี
ค่ะ อืม
ลูกไหนที่สุกสามารถเด็ดชิมได้
อืมเสาวรสปลอดสารพิษนี่มันอร่อยอย่างนี้นี่เองอะค่ะ คือหวานน่ะ แล้วแบบกลิ่นหอมมาเลยค่ะ นี่ ที่ภาคอีสานค่ะ และพี่หนึ่งนะคะ ก็ส่งไม้ต่อมาให้กับพี่
พี่มูตูค่ะ
ค่ะ พี่มูตูนะคะ
ภาคอีสานของเรานะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพเสริมนะคะ
พี่มูตูจะสอนอ๋อมทำอะไรคะ
ค่ะวันนี้นะคะก็จะพาน้องอ๋อมนะคะมาทำเกี่ยวกับในเรื่องของแชมพูนะคะเพราะว่าแชมพูของเรานะคะก็จะเป็นการทำแชมพูนะคะผสมสมุนไพรเข้าไปนะคะแล้วก็สมุนไพรเราก็เก็บมาจากในแปลงที่เรามีอยู่นะคะเทน้ำสมุนไพรลงไปค่ะเทไปหมดเลยค่ะยกเว้นแก้วนะคะ
โอเคค่ะ แล้วอย่างนี้เนี่ยถ้าน้องๆค่ะ เขาอยากที่จะมาเรียนรู้แบบนี้เนี่ย เขาจะได้ทำแบบอ๋อมแบบนี้เลยไหมคะ
ใช่ค่ะน้องๆที่มาเรียนรู้ที่นี่นะคะก็จะได้ทำที่นี่แล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะใส่ขวดนะคะให้เอากลับไปใช้ที่บ้าน
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ฐานของภาคอะไรคะ
ภาคใต้ครับผมนะครับจะเป็นเรื่องของพลังงานทดแทน
อืม พลังงานทดแทนเหรอคะ
นะครับ
อันนี้มีอะไรบ้างคะพลังงานทดแทนค่ะ
พลังงานทดแทนนะฮะจะเป็นเรื่องของการทำน้ำมันไบโอดีเซลเป็นแนวคิดของพระองค์ท่าน นอกจากนั้นจะมีทฤษฎีนะครับผมในเรื่องของแก้มลิงอันนี้เป็นทฤษฎีเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม
อีกหนึ่งโครงการค่ะ ชื่อว่าอะไรนะคะ
โครงการแกล้งดินแกล้งดินเนี่ยเป็นแนวคิด
แกล้งดิน
ของพระองค์ท่านเรื่องของการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวหรือดินเป็นกรดอีก
ไปแกล้งเขายังไงอะคะ
อ่ะวิธีการแกล้งก็คือตากดินให้แห้งหนึ่งเดือนปล่อยน้ำเข้าไปหาอีกสองเดือนจากนั้นก็ปล่อยน้ำเข้าไปล้างเอาความเปรี้ยวเข้าไปก็คือไอ้กรดกำมะถันนั่นเองทำแบบนี้สลับไปกันไปเรื่อยๆเขาก็จะหายเปรี้ยว
จากกิจกรรมที่อ๋อมได้เรียนรู้ทั้งหมดในวันนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยอ๋อมก็ได้รู้แล้วล่ะค่ะทุกคนว่าสี่พอเนี่ยคืออะไรค่ะ
พอแรกที่ตามหา พออยู่ คือการปลูกต้นไม้เพื่อเอาไม้มาสร้างบ้านเพื่ออยู่อาศัย บ้านหนึ่งหลังในศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติแห่งนี้ ใช้ไม้จากต้นไม้ที่ปลูกที่นี่ในการสร้าง พอที่สองคือพอกิน ปลูกพืชผักผลไม้ไว้กินในครัวเรือน ให้เพียงพอต่อความต้องการของแต่ละบ้าน พอที่สามพอใช้ อะไรที่สามารถทำใช้เองได้ก็ศึกษา และลองทำใช้ในครัวเรือน
และพอที่สี่นะคะก็คือพอร่มเย็นค่ะ ด้วยพระอัจฉริยภาพของในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่ทรงมีพระราชดำริโครงการต่างๆขึ้นมา และทุกอย่างที่อยู่ในสวนภูมิรักษ์แห่งนี้ ก็ทำให้เกิดความพอร่มเย็นจริงๆค่ะ
วันนี้อ๋อมยังได้ค้นพบอีกหนึ่งพอ นั่นคือพอเพียง วิธีที่ทำได้ไม่ยาก แต่สุขมากจริงๆ